สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้มาดูผู้บ่าว ผู้บ่าวพ่อมาดื้อหลายโซ่หลุดนะคะ โซ่หลุดหมดเลยนะคะ ปลอกขาหลุดนะคะ ตัวยูก็หลวม ตอนนี้ก็รอให้ควานมาช่วยใส่ตัวยูนะคะ แล้วก็ใส่โซ่ เพราะว่าน้องอีกอย่างหนึ่งคือไข่เค็มเพิ่งหยุดตกมัน พ่อก็ยังระแวงระแวงอยู่ เพราะปกติเขาจะเข้าคนเดียวได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่กล้าเสี่ยง อ้วนด้วย พี่เค็มอ้วนด้วยล่ะ เรื่องของเรื่อง พ่อเลี้ยงดี เลี้ยงจนตัวกลม ตอนนี้ก็รอให้ควานมาช่วยใส่ ดูสิ กลมไม่กลมนะคะ ดูความกลมของเขา เดินได้แบบโปร่งใสมากเลยนะ ปอกขาหลุด
อืม สบายใจสุด
สบายใจมากเลย <laughs> เมื่อกี้นู่น
ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว
<laughs> ใช่ไหม <laughs> นู่นพ่อเขาไปหาตัด <laughs> เขาเป็นอิสระแล้ว
อิสระแล้วอิสระแล้ว
พ่อเขาไปหาตัดหญ้าให้ลูกเขา
อิสระแล้วขาขาข้างหนึ่งอะ
แล้วเขาก็มองนะ พ่อเขาตัดหญ้าลูกก็ยืนมองอยู่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าพ่อปล่อยลูกชิลมากนะ
สงสารย่าได้ไหมกำลังจะงอกขึ้นด้วย
มัน <laughs> หญ้ากำลังจะงอกนะคะ
โอ้ยดู
กำลัง เขาบอกว่าอะไรนะ
สงสารย่าได้หน่อย
ฉันกำลังจะโตเธอก็ตัดฉันอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้มันเข้าหน้าแล้งนะ เอฟ ซี แล้วมันก็เลยหาหญ้ายากนะคะ อันที่เห็นอยู่นี่ก็คือป้อมยามนะคะ เขาจะมีจุดตรวจเข้าโครงการนะคะ โครงการโคตนาจักร สวนสัตว์นะคะ จะมีประตูปิดเข้าปิดออกแล้วนะคะ นั่นก็เป็นสวนหย่อมที่ออกกำลังกาย <laughs> หลั่นล้ามากเลยพี่เข็ม เนี่ยก็จะมีช้างเดิน เวลาเห็นช้างเดินอยู่ตามถนนนะ เอฟ ซี จะบอกว่าอย่าจอดรถตีคู่กับช้างนะคะ เพราะอาจจะทำ ถ้ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ กับรถที่สวนมานะคะ เขาเบรก เบรกไม่ทันอะไรประมาณนี้นะ เราเจอบ่อยนะ เวลา อ่า เราขับรถออกไปข้างนอกอะ ไปธุระ เวลามีช้างแต่งตัวหล่อๆสวยๆเงี้ย จะมีรถนักท่องเที่ยวนะคะ ชอบจอดตีคู่กับช้างคนละฝั่งถนนนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้มอไซค์ขี่มาแล้วก็ชนรถคุณได้นะคะ ที่คุณจอดย้อนสอนอยู่นะคะ หรืออาจจะมีรถพ่วงทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ถ้าอยากถ่ายน้องช้างจริงๆให้ขี่รถเลยน้องช้างไปแล้วก็คอยจอดนะคะ เลยน้องช้างไปประมาณสักห้าร้อยเมตรนะคะ แล้วก็จอดรอให้น้องช้างเดินผ่าน คุณก็จะได้ถ่ายคลิปสวยๆประมาณนั้น แต่อย่า เวลาถึงแบบตีคู่กับน้องช้างแล้วก็ชะลอชะลอถ่ายไปอ่ะ เราไม่แนะนำนะคะ บางทีคุณอาจทำให้น้องตกใจนะคะ มันก็ไม่ปลอดภัยกับคุณทั้งช้างและควานช้างด้วยนะคะ ดูได้ ไม่ได้ห่วงถ่ายนะ แต่ให้ให้
ใจใจกินกล้วย
ให้ขี่เลยไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยจอดถ่าย หรือไม่ก็ค่อยๆขี่ชะลอชะลอ ตามหลังน้องไปแล้วก็ถ่ายได้นะคะ แต่อยากอยากอยากได้รูปสวยๆข้างหน้าก็ แนะนำให้ขับเลยไปก่อนนะคะ แล้วก็จอดแล้วค่อยถ่าย
อืม
นะคะ
เอ็กชั่นแล้ว
แอคชั่นอย่างหล่อ แอคชั่นหล่อรอพ่อนะคะ เห็นพ่อตัดหญ้า
บาง บางต้นมะยมอ่ะ
แอคชั่นหล่อรอพ่อนะ
ไม่ใช่มันออกลูกหรือบนอ่ะ
มันติดใบแล้ว ออกดอกด้วย <laughs> ก็เขายกต้นมาปลูกอ่ะ มันไม่น่าติด มันก็ติดอ่ะ ติดแล้ว
มันเหี่ยว
มันเหี่ยว เอาม้วนมือใส่แม่
เอ๊ะไหม ไหมไม่รักกันบ้าง
แม่เดิน
อยู่ด้วยกันตั้งนานแล้วอ่ะ
แม่เดินไปม้วนมือใส่แม่เฉยเลย แม่บอกว่าอยู่มาตั้งนานแล้วรักแม่บ้างก็ได้ อย่ารักแต่พ่อ ถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้นะ เข้าไปไม่ได้นะ เอฟ ซี โยนของใส่แม่นมาก <laughs> โยนแม่นมากนะ เห็นเธอแบบนี้นะ เห็นเขาตัวอ้วนนะคะ
เดี๋ยว
แต่เขาเพียวมากนะเร็ว
งานวัดพฤษภานี่แหละจะพาเข้าไปปาโป่งเลยวะ เมาละเมาเอาตุ๊กตา
อ่า บวชหน้าช้างปีนี้พี่เข้มบอกว่าจะไปปาโป่งเอาตุ๊กตา เอฟ ซี จะพี่เข้มปาแม่นเกิน พ่อก็ พ่อก็อัดหญ้าอย่างจังเลยนะ ระหว่างที่รอควานมาช่วยใส่ปลอกขา แล้วก็เปลี่ยนตัวยูใหม่
อัดแล้วอัดอีกกว่าจะมาก็หมดอีกเลย
อัดแล้ว กว่าเขาจะมานะ หญ้าก็หมดอีกแหละบอก
คือกันเลยพี่กับน้องนี่
อ่า ประเภทอะไรนะ
กว่าจะเสด็จ
ประเภทลมโชย <laughs> ประเภทลมโชยนะ เรื่อยๆนะคะ เหมือนรถขายโอ่ง <laughs> ก็แบบว่า เป็นความที่ใจเย็นมากนะ พี่กับน้องคู่นี้ใจเย็นสุดๆอะ เย็น
โทรไป
เย็นแบบนิ่งเลยอะ สนิท
เป็นหมอใหญ่ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้หรอก คนไข้ตายก่อน
<laughs> เป็นคุณหมอไม่ได้นะ คนไข้ตุยก่อน
รอหมอมา
<laughs> รอหมอหมอใจเย็นเกินนะ ใจเย็นจริงๆเขาอ่ะ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ดูนะคะ ตอนที่เขาย้าย แต่ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ได้ถ่ายนะ เอฟ ซี ฝากโฆษณาด้วยเด้อ หนึ่งเหรียญ เป็นกำลังใจให้พี่เข็ม ผู้บ่าวสุดหล่อนะคะ อ้วนตุ๊บตะนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ